สวัสดีครับ พ้อกันได้แล้วนะครับผม สำหรับอันผายิงหนู ช่างออกัสนะครับ ตัวนี้ที่เป็นรุ่นพันท้ายนะครับรุ่นพันท้ายลูกซองครับผม นะครับ ใส่งานสำหรับยิงกองเข่านะครับผม ตัวนี้สิเป็นรุ่นพันท้าย ยิงระยะไกลได้เลยครับ ห้าเมตรหกเมตรนะครับผมตัวนี้ สามารถยิงกองเข่าได้ใส่งานได้ดีครับตัวนี้ ชุดนี้สิเป็นไม้ประดูนะครับ ไม้ประดูทั้งชุดเลย นี่ครับที่มี แกะลายเกินลื่นอยู่ อยู่คอครับผมตัวนี้สวยงามครับตัวนี้ ระยะห้าหกเมตรนี้ คือแม่นยำเลยครับตัวนี้ชัวร์เลยครับ การใช้งานครับ ชุดนี้สิเป็นไม้ประดูทั้งชุดนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็ ให้ติดต่อมาเลยครับ นายช่างที่ขึ้นเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้ หรือว่า ทัก ไอ ดี ไลน์ มา เบอร์โทรก็สิเป็น ไอ ดี ไลน์ ของนายช่างนะครับ ให้พี่น้องแอดเข้ามา สอบถามราคาครับผม ก็มีปลายทางพร้อมครับราคานะครับราคาเริ่มอ่าราคาตัวนี้สิอยู่ สองพันสองร้อย รวมส่งนะครับผม ถ้ามีปลายทาง บวกเพิ่มอีกครับผม นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ให้ติดต่อนายช่างได้เลยครับ ใส่งานกองเขาครับซุมนี้ รุ่นนี้ใส่งานกองเขาได้ ครับผมผมก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมี ผลงานตั้งหน้าเดี๋ยวผมสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนะครับผม ครับครับผม